Foton มอเตอร์ก่อตั้งขึ้นในปี 2539 โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ปักกิ่ง Foton เป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศจีน มีศูนย์วิจัยและพัฒนาที่ตั้งอยู่ในประเทศจีน ญี่ปุ่น และเยอรมัน ในปี 2556 Foton ประสบความสำเร็จด้วยยอดจำหน่ายมากกว่า 621,000 คัน Foton มอเตอร์มีเครือข่ายการขาย การตลาด บริการ ศูนย์วิจัยผลิตภัณฑ์ และ sales office ครอบคลุมกว่า 120 ประเทศ ด้วยแนวคิด Global Foton Global Creation ที่ต้องการยกระดับแบรนด์ Foton ให้แข่งขันได้ในระดับโลก และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล Foton มอเตอร์จึงได้เป็นพันธมิตรธุรกิจกับองค์กรชั้นนำระดับโลก ทำการวิจัย ออกแบบ พัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมถึงเลือกใช้ชิ้นส่วนและอุปกรณ์ต่างๆ จากผู้ผลิตระดับโลก ตลอดจนทำการตรวจสอบคุณภาพการผลิตอย่างเข้มงวด Foton มอเตอร์ได้เข้าร่วมการแข่งขัน Oriental Dakar การแข่งขันรถบรรทุกระดับโลกที่สุดแสนจะทรหด และได้รับรางวัล Best Racing Heavy Duty Truck Award ทั้งหมดนี้สะท้อนถึงคุณภาพและมาตรฐานของรถบรรทุก Foton รถบรรทุกระดับโลกอย่างแท้จริง เพื่อผลักดันแนวคิด Global Foton Global Creation ให้เกิดขึ้น Foton มอเตอร์และคัมมินส์ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องยนต์ดีเซลชั้นนำระดับโลก ได้ร่วมมือกันจัดตั้ง Beijing Foton Cummins Engine Company Limited เพื่อผลิตเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับรถบรรทุก Foton อีกครั้งกับพัฒนาการครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมรถบรรทุก Foton มอเตอร์ได้ร่วมมือกับเดมเลอร์ผู้ผลิตรถเพื่อการพาณิชย์ระดับโลก จัดตั้งบริษัท Beijing Foton Daimler Automotive Company Limited โดยร่วมมือกันในด้านของการขาย การตลาด การวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผลิตและจำหน่ายรถบรรทุก Foton ออแมนในระดับโลก วันนี้บริษัท Foton Truck ประเทศไทยจำกัด ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจของตันจงอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีประวัติยาวนานกว่า 50 ปี มีความเข้มแข็งและความมั่นคงทางการเงินในระดับสูง และประสบความสำเร็จทางธุรกิจเป็นอันมาก ตันจงอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปดำเนินธุรกิจอยู่ใน 11 ประเทศ ครอบคลุมธุรกิจการผลิตและจำหน่ายรถยนต์ รถเพื่อการพาณิชย์ ธุรกิจอะไหล่ เครื่องจักร อุปกรณ์ต่างๆ ตลอดจนธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ นอกจากบริษัท Foton Truck ประเทศไทยจำกัดแล้ว ยังมีธุรกิจอื่น ๆ ที่ดำเนินงานภายใต้ ตันจงอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปอีกหลายแบรนด์ ตอกย้ำผู้นำรถบรรทุกอันดับหนึ่งของจีนในประเทศไทย Foton Tractor Truck Super CNG แบบ 2 เพลา 6x4 รถบรรทุกลากจูงในแบบ European Style เครื่องยนต์ CNG 380 แรงม้า แรงบิด 1,500 นิวตันเมตร เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ เครื่องยนต์ CNG แท้จากโรงงาน 12 เกียร์เดินหน้าแบบซินโครเมช เพลาหลังแบบ Double Reduction เหนือชั้นกว่าด้วยเบรก ABS Foton Mixer Truck รถโม่ผสมคอนกรีต ผสมโม่ปูน 6 คิว แบบ 2 เพลา 6x4 เครื่องยนต์ดีเซลคัมมินส์ 340 แรงม้า แรงบิดสูง 1,415 นิวตันเมตร Common Rail Direct Injection Turbo Intercooler 9 เกียร์เดินหน้าแบบซินโครเมช เหนือชั้นกว่าด้วยเบรก ABS Foton Tractor Truck ดีเซลแบบ 2 เพลา 6x4 รถบรรทุกลากจูงในแบบ European Style เครื่องยนต์ดีเซล 375 แรงม้า แรงบิด 1,460 นิวตันเมตร เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ 12 เกียร์เดินหน้าแบบซินโครเมช เหนือชั้นกว่าด้วยเบรก ABS Foton Allman Warrior รถบรรทุก 10 ล้ออเนกประสงค์ รถบรรทุกจีนขนาดใหญ่ รุ่นแรกที่ประกอบขึ้นในประเทศไทย ด้วยมาตรฐานที่เชื่อมั่นได้ในคุณภาพ จากบริษัท TC Manufacturing and Assembly ประเทศไทยจำกัด หรือ TCMA Foton Allman Warrior โดดเด่นและเหนือชั้น ด้วยระบบช่วงล่างที่ใช้เทคโนโลยี Steyr เทคโนโลยีเดียวกันกับที่ใช้ในการผลิตรถบรรทุกจากยุโรป ด้วยสมรรถนะยอดเยี่ยม ให้พลังฉุดลากถึง 375 แรงม้า 2 เพลาแบบ 6x4 เพลาหลังแบบ Single Reduction รองรับน้ำหนักบรรทุกรวมได้ถึง 25 ตัน เสื้อเฟืองท้ายออกแบบให้สูงจากพื้น สะดวกใช้งาน ลุยได้ทุกสภาวะถนน พร้อมระบบ Differential Lock เพิ่มพลังให้ผ่านอุปสรรคโดยง่าย รถบรรทุก Foton เหนือระดับด้วยมาตรฐานใหม่ในวงการรถบรรทุกจีน ด้วยการบริหาร จัดการอะไหล่และการบริการหลังการขายอย่างมืออาชีพ สมบูรณ์แบบอาทิเช่น คลังอะไหล่ขนาดใหญ่จำนวนกว่า 30,000 รายการ ให้บริการอะไหล่คุณภาพสูง พร้อมศูนย์กระจายอะไหล่ที่จะส่งถึงมือลูกค้าได้อย่างรวดเร็วภายใน 24 ชั่วโมง ศูนย์บริการตันจง 4 แห่งที่ปทุมธานี นครสวรรค์ เชียงใหม่ นครราชสีมา ช่องซ่อมรวมกว่า 40 ช่องซ่อม อุปกรณ์และเครื่องมือซ่อมบำรุงมาตรฐาน และในระยะเวลาอันใกล้นี้ จะขยายศูนย์บริการเพิ่มในพื้นที่ชลบุรี และสุราษฎร์ธานี เครือข่ายผู้จำหน่ายและศูนย์บริการ 3S ตัวจริงกว่า 10 แห่ง ด้วยประสบการณ์ในการขายและบริการลูกค้ายาวนาน ทีมช่างและเจ้าหน้าที่เทคนิค ผ่านการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยตรงจาก Foton มอเตอร์ประเทศจีน Foton โททแคร์สายด่วนที่ให้บริการทุกวัน และ Mobile Service เพื่อให้บริการลูกค้านอกสถานที่ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับลูกค้า ด้วยคุณภาพมาตรฐานเยอรมัน เหนือระดับกว่าในแวดวงรถบรรทุกจีน ทุกท่านมั่นใจได้ว่า Foton ทนทาน สู้งานหนัก วันนี้รถบรรทุก Foton พร้อมแล้ว ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจของท่าน ในอันที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคต